เปิดทรัพย์สินมินพีชญา กันต์กันตถาวรและแซมยุรนันท์ที่โดนยึดไปบอกเลยว่าอึ้งทุกคนค้านประกันตัวบอสดิไอคอนกรุ๊ปทั้ง 18 ราย พร้อมแจ้ง 2 ข้อหา ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่ง 3 บอสดาราอย่างกันต์กันตถาวร มินพีชญาและแซมยุรนันท์ก็ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำแล้ว ทั้งนี้ทรัพย์สิน 3 บอสดาราที่โดนยึดได้แก่ทางด้านกันต์กันตถาวรถูกยึดรถยี่ห้อหรูจำนวน 3 คัน iPad mini 2 จำนวน 1 เครื่อง และผลิตภัณฑ์ของดิไอคอนหลายราย รวมมูลค่ากว่า 17,077,000 บาท มินพีชญาถูกยึดทรัพย์สินกระเป๋าหลุย 1 ใบมูลค่า 125,000 บาท และแซมยุรนันท์ถูกยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 1 รายมูลค่า 20,000 บาท